สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับ EstLenRai วันนี้เราจะมาพูดถึงการถอนเงินจาก Skrill มาที่ธนาคารของเรานะครับ โดยจะมีวิธีด้วยกันอยู่ 2 ขั้นตอนด้วยกันก็คือ ผ่านบัตร ATM และผ่านสมุดบัญชีโดยตรงนะครับ จะมีขั้นตอนอย่างไร ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมหรือไม่ หลังจากทำเรื่องโอนต้องรออีกกี่วัน วันนี้จะมาหาคำตอบด้วยกันนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมบัญชี Skrill ยืนยันตัวตน ตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีให้เรียบร้อย เตรียมสมุดบัญชีหรือบัตร ATM ของธนาคาร ที่ชื่อบัญชีตรงกับชื่อใน Skrill เอาล่ะ เมื่อเราเตรียมความพร้อมของบัญชีทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการถอน ทีนี้ก่อนที่เราจะถอนแน่นอน เราต้องมีจำนวนเงินที่เราต้องการจะถอน เมื่อเราเตรียมจำนวนเงินที่ต้องการจะถอนเรียบร้อยแล้วครับ ให้เราไปที่คำสั่ง withdraw ครับ ซ้ายมือจะมีคำสั่ง withdraw อยู่ใกล้ๆ deposit deposit ก็คือการโอนเข้า Skrill withdraw ก็คือการถอนแหละถ้าแปลตรงจับก็คือถอนออกจาก Skrill ไปไหนอ่ะ ก็จะมีให้เลือกตัวเลือกอยู่ 2 ทางก็คือ โอนผ่านบัญชีธนาคารกับโอนผ่านบัตร ATM ของธนาคาร ก่อนที่เราจะโอนได้นั้นนะครับ เราต้องทำการผูกบัตรซะก่อนนะครับ หรือผูกบัญชีธนาคารนะครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ครับ ก็อย่างที่บอกครับ ก็จะมีข้อความบอกว่าให้เลือกจากตัวเลือกทั้งสองคำสั่งก็คือจะให้โอนผ่านบัญชีธนาคารเลยไหม หรือว่าผ่านบัตรเครดิตครับ ตัวเลือกเราก็คือไปที่บัตร ATM บัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตนั่นเองอ๋อจากตรงนี้ผมรู้สึกว่าเขาให้เฉพาะบัตรที่เป็นวีซ่าเท่านั้นนะครับ ส่วนบัตรที่เป็นมาสเตอร์การ์ดรู้สึกว่าจะไม่ได้ครับ โอเค เมื่อมาถึงหน้านี้ครับ ก็ให้กรอกเลขหน้าบัตรของเรา แล้วก็ตามวัน ไม่ใช่วันเนี่ย เดือนปีที่หมดอายุ แล้วก็เลข CVV ที่อยู่หลังบัตร ก็จะเป็นตัวเลข 3 หลักนั่นเองครับ จากนั้นก็กด Add Card และ Continue ไปก็จะเป็นการผูกบัตร ในส่วนของขั้นตอนการผูกบัตรนะครับ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องเปิดวีซ่าของบัตรนั้นๆก่อนนะครับ ของแล้วแต่ธนาคารนะครับ รู้สึกว่าถ้าเป็นบัตรเครดิตน่าจะเปิดไว้อยู่แล้วมั้ง ส่วนบัตรเดบิตน่าจะต้องเปิดเอง อย่างไรก็แล้วแต่ก็ลองศึกษาเรื่องของการเปิดบัตรวีซ่าดูนะครับ เพราะว่าบัตรรู้สึกว่าตอนที่ผมใช้แรกๆเหมือนกันใช้บัตรเดบิตนะ ของผมเป็นเดบิตนะ ไม่ใช่เครดิตนะ ก็คือมันต้องไปเปิดวีซ่าก่อนนะครับ ถ้าจะผูกบัตรเกี่ยวกับพวกนี้ จากนั้นครับก็ add card and continue ตรงนี้ โอเค ระบบก็จะขึ้นว่า add card เสร็จเรียบร้อย โอเค พอมาหน้านี้ครับเลื่อนลงมาครับตรงนี้ครับ จะสังเกตว่า limit ครับจำกัดอยู่ที่ 240 กว่าเหรียญ จากที่ผมมี 258 เหรียญ โอเคไหมครับ ก็คือตรงนี้มันจะคำนวณให้เลยว่า ระบบจะคำนวณให้เลยว่า เราจะต้องจ่าย fee เท่าไหร่ก็คือค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นั่นเอง แล้วก็มีขั้นต่ำ ที่ต้องการจะให้เบิกออกมาครับ ก็คือแต่ระบบจะโอนให้ทีหลัง ส่วนของ Verify ตรงนี้ก็หมายความว่า มันจะสามารถโอนได้เยอะๆประมาณนี้ครับ นี่ก็คือเรท จะสังเกตได้ว่าเนี่ยค่าธรรมเนียมฟรีหรือว่าฟรีเนี่ย 7.5% เลยนะครับ ถ้าใช้บัตร แล้วก็ ระยะเวลา 7 วัน ในการที่จะโอนมาถึง บัญชีธนาคารของเรา โอเคนะครับ ต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วผมจะไปดูที่ บัญชีธนาคาร ลองแอดบัญชีธนาคารดูนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาที่บัญชีธนาคาร ก็เหมือนเดิมครับ ก็ add bank account ก็คือเพิ่มบัตรบัญชีธนาคาร หรือเพิ่มเลขหมายเลขบัญชีธนาคารครับ ตรงนี้ก็เป็นแค่ให้กดยืนยันข้อมูล อันดับแรกครับ แล้วก็ แค่ต้องใส่หมายเลขบัตร ไม่ใช่หมายเลขบัตร หมายเลขบัญชีของเราเข้าไป จากนั้นก็ SWIFT ก็คือมันจะเป็นรหัสธนาคาร ใส่เลขบัตรเข้าไปแล้วก็เป็นรหัสของธนาคาร รหัสประจำธนาคารเนาะ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครใช้นอกเหนือจากกรุงเทพคุณก็สามารถที่จะไปหาได้ เพราะว่าหาได้ ง่ายๆมากครับ แต่ถ้า หาไม่เจอเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นอกมาวางแปะไว้ให้ในคลิป โอเคนะครับ แล้วก็กด add ไป พอกด add ไปจังหวะนี้ก็จะถามว่าถามยืนยันการ ผูกบัญชีธนาคารของเรา ตรงนี้ให้เราเลือก Document Type ก็คือว่าเราจะยืนยันด้วยอะไร พาสปอร์ต หรือว่าอะไรต่างๆ ในที่นี้ผมจะยืนยันผ่านหมายเลขบัตรประชาชนที่ผมเคยได้ยืนยันไปแล้ว นะครับ แล้วก็กรอกหมายเลขบัตร เมื่อกรอกเสร็จก็แค่กด next ไป โอเคครับ จากตรงนี้คุณจะเห็นว่า limit ขั้นต่ำที่เบิกได้นะครับ จะอยู่ที่ 11.82 เหรียญ นั่นก็หมายความว่าขั้นต่ำในการเบิกค่อนข้างเยอะ แต่ว่า ขีดจำกัดที่เบิกได้คือ 252 เหรียญเลย เพราะฉะนั้น กลับมาดูที่ตรงนี้ จะสังเกตว่าซ้ายและขวา ซ้ายคือบัญชีธนาคาร ส่วนขวาคือบัตรเครดิตและเดบิต ก็คือบัตร ATM นั่นแหละ คุณจะสังเกตว่า ดูฟรี ตัวทางซ้ายนี้จะบอกเป็นจำนวนเลยว่า มีค่าธรรมเนียม 6.5 เหรียญ ส่วนขวาจะเป็นที่ 7.5 เหรียญ ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่จำนวน เบิกดูนะครับ เนี่ยครับ ผมจะเบิกเต็มจำนวนเลย เพราะว่าผมต้องการที่จะ ถอนออกหมด จาก Skrill อะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด next ไป เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ตรง verify ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะเบิกไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นการ verify เพื่อ ปรับ limit ในการเบิกครับ ของผมมันจำนวนไม่ถึงก็ไม่จำเป็นอยู่แล้ว ส่วนถ้าใครถึงก็ไป verify กันเอาเอง โอเค ก็จะมีหน้าต่างให้ยืนยัน การทำรายการครับ ก่อนที่จะทำรายการก็เนี่ยครับ คือค่าแปลงเงินบาทที่จะได้รับ คือเบ็ดเสร็จแล้ว ก็คือ Skrill เขาสามารถที่จะทำให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็บอกด้วยว่า ค่าธรรมเนียม 6.51 เหรียญนะ ก็คือเก็บค่าธรรมเนียมก่อน เราค่อยแปลง ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูของบัตร เครดิต หรือเดบิตนะครับ ที่เป็นวีซ่าครับ เงินจะถูกโอนก็ต่อเมื่อ 7 วันทำการเลยนะ แล้วก็เนี่ย ค่าธรรมเนียม 18 เหรียญเลยนะครับ ก็ถ้าใครสะดวกวิธีไหนก็เลือกเอานะครับ แต่อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดู ประมาณนี้ เนี่ยครับ รายละเอียด ส่วนของบัญชีธนาคารจะเป็น 2 วัน 2 วันทำการก็คือ business day ก็คือ จันทร์ถึงศุกร์นั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆ ระหว่างจันทร์ถึงศุกร์แต่ใช้เวลาแค่ 2 วัน อะไรประมาณนี้ ส่วนจะจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวกด confirm แล้วเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็คือ การถอนเสร็จสมบูรณ์ ทีนี้เราก็รอ ให้ Skrill นี้ โอนเข้าธนาคาร ก็จะมีบอกว่า โอนภายใน 5 วันทำการ แต่ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมภายในเวลา 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับ เงินได้เข้าบัญชีธนาคารผมแล้วครับ โอนตรงมาจาก Skrill เลยนะฮะ เดี๋ยวไปรับชมกันครับแทนนี่ครับ ถ้าดูจากรายละเอียดก็จะเห็นว่าเป็นวันที่ 12 ตุลาคม 2563 เวลาเที่ยง 15 นาทีนั่นเอง รายละเอียดรับโอนเงินจากบัญชีต่างธนาคาร เข้าบัญชี 7,509 บาท 97 สตางค์ ช่องทางทำรายการ IB ก็คือ Internet Banking นั่นเองครับ ทีนี้มาดูในสมุดบัญชีเงินฝากกันบ้างครับ เปิดมา ชิม แทนนี่ครับ เห็นไหมครับ วันที่ 12 เดือน 10 2020 ก็คือ 2563 ยอดก็ตามนี้เลย ฝาก 7,509 บาท 97 สตางค์ ส่วนคำย่อ TRD ก็คือการฝากการโอนนั่นเองครับ มันเป็นตัวย่อแบบง่ายๆนะครับ ก็จบไปครับสำหรับการถอนเงินจาก Skrill โอนเข้าธนาคาร ส่วนถ้าใครชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม หรือกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ